ไอ้ปลาตัวไหน
ตีนแกนบ่
เดี๋ยวเหยียบตีนมันลงเนี่ยดีอยู่นี่ อัน ว่าแต่มันปลาเลยมันตามปลาเลยให้มุดเลย
มุด
ไปปลา
มุดก็มุดดีๆว่ามันสิไปมุดจนฟู่ๆแล้วกัน
ปลาของไหนอยู่ ท่านได้หลายเลย เอาไปเด้อ ไม่เหยียบปลาตัวนี้ไว้นี่ เหยียบไว้ไปพันแน่อยู่ดอก แต่ละไฟมันอยู่สีเลย
นี่อยู่นี่เราเกิบ
ไฟมันไปท่านอยู่กับหม่องไงว่ามองหันไฟอยู่กับหม่องอยู่
นี่นี่เราตีนนี่นะ
ไฟหน้าวันนี้น้องหันเนาะ
อืมมุดไปเลยอยู่หันละ
เอามันต่ำเนาะ
มุดมือเศร้าๆเข้าไปทางนอกเข้าไปหาทางใน หันไฟโอ้โหอยู่นี่ ไหลปลามันได้ปะ
เอาขึ้นเลย
เออ ยังว่าตัวนี้มัน
ยังไข่เนี่ย
ตัวนี้มันตัวหนึ่งมันใหญ่ก็ยังว่าเนาะ ตัวหนึ่งไข่อยู่เมันเตะถึงบ่มุ
ตัวนั้นทำมูดันละ
เออ
ทำมูดันวะ
ตรงกว่านั้นอยู่
ไอ้เอ๊ะกะไข่อยู่ละ
ไอ้เยอะถือสองตัวอยู่
ได้ยินแล้วมัน หัวตรง
เอาเหี้ยไปเที่ยวดิ
ทำกันนั่นนะ
ถ้าทำไปไปก็อยู่
ไข่อยู่ตัวนี้
นี่แหละตัวนี้แหละกลาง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 
เดี๋ยว
มันมัน
เหี้ยของ
โอ้ย
หา
ดึงกระดุมออกขาดโลด
งานเหี้ยขาดนะนะ
ไปแต่มันเปลี่ยนดีกันดู
โอ้ยเป็นดี
มันไม่ยังเลยเดี๋ยวนี้
ไปไปรุ่นอยู่ไปมันไปรุ่นใส่ท่านผู้ชม ร้านตัวนี้เขาสองโตอยู่ น้ำแกงถ่วมบ้านพี่น้องเอ้ยปีนี้จะเป็นน้ำมาไว้ น้ำขึ้นมาปลาโดกะหลาย นี่เนี่ยเห็นน้ำขาวๆอยู่แถวเถียงหน้านี่มีแต่ปลาเขาด้วยครับเห็ดหน้าไว้หน้าปังหน้าท่าม แต่ว่าบ่ได้เกี่ยวน้ำแกงถ่วมหมด
จอบมันอยู่เลย
อืมครับ รุ่น นี่แต่ปลาโดไปบันไดก็ได้พี่น้องเอ้ยจะว่ามาแตาใส หาสูปีก็จะมันแพ้ครับ จะเป็นปลาโดหลาย ปลาแนวอื่นซะกับคือจังบ่หลายปานใดบันปลาโดจะได้จังหลายอยู่ นี่อยู่สู่หมองก็ว่าได้ อาแต่มีน้ำแกงมา
สี่พันใช่ไหม อ๋อ
บ่สามโล ปลาดุนสามโลครัว
ปลาที่โตหน่อยที่ปลาที่
ออกมาเลี้ยวเสี้ยนไพบูลย์มัน จีบสีเงา เราไม่หิวหัวขึ้นในท่านผู้ชมเบิ่ง
เอาขาออก
โอ้ยก็จะสั่นขึ้นดีๆนะเจ้านายเอ้ยโอ้ยบ่หูทางมันจับหิวสองตัวเลยพร้อมกัน นั่นน่ะยืนอยู่หันละหักออกมาแดดเบิ่ง ยกขึ้นให้กันข้างๆกันเบิ่ง นี่ครับท่านผู้ชมหงายท้องทองมาเบิ่งขาวๆเออข้างๆใกล้ข้าง ยกขึ้นสูงๆกว่านั้นเนี่ย เออนี่ท่านผู้ชมเห็นบ่ สองตัวก็จะประมาณสี่โลนี่แหละครับท่านผู้ชม ปลาโดหลายปีนี้แต่ว่าตัวปลาไข่ใหญ่
มันได้แบบ
ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
ไล่ไล่เหี้ย